Finn, han står for alt det.
เดินหาต้น christmas ที่อยากได้นะคะ ปีนี้ต้นเอาต้นเล็กนะคะ ต้นใหญ่ๆอยู่ฟากกันนู้นนะคะ สวยๆเนาะ สวยงามนะคะ สวยงาม
Den der, den er heller ikke så galt fint.
Nej, nej, men den er heller ikke meget.
หลานชาย น้องชาย แม่ย่านะคะ ปีนี้พ่อไม่มา พ่อเจ็บขา สวยๆนะคะ ก็ยืนเลือกกันไปนะคะ ว่าจะเอาต้นแบบไหนนะคะ ก่อนจะตัดป้าโมนาก็ขอแอคถ่ายรูปสักหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็คือต้น christmas หรือว่าต้นสนนั่นแหละค่ะ ก็สรุปแล้วก็เลือกประมาณต้นนี้แหละจ้า
Skidt med
เลือกกันแล้วก็เป็นกิจกรรมของเด็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลานชายของลุงนะคะ เขาก็จะให้แกตัดทุกปีนะคะ ให้หลานตัดทุกปีก็คือตั้งแต่เขาเล็กๆป้าโมนามาอยู่ตรงนี้ก็ 3-4 ปีแล้วนะคะ ก็คือสนุกสนานของเด็กนะคะ ได้ตัดต้น christmas เลือกต้น christmas เอง แล้วก็มีกิจกรรมครอบครัวมากับครอบครัวนะคะ มาเลือกต้น christmas ต้นไหนที่เราชอบ ต้นไหนที่เราอยากได้เราก็เลือกแล้วก็ตัดนะคะ แต่อันนี้เป็นต้นไม้ที่ต้องซื้อนะจ๊ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยนะจ๊ะ ตัดมาแล้วนะคะ ถ่ายให้ดูสวยๆอีกสักหน่อยนะคะ ปีหน้าก็จะมาตัดอีก อันนี้ก็จะเป็นมุมที่เขาจะเป็นตกแต่งนะคะ ตกแต่งต้นให้ เขาก็จะมีการเจียโคนต้นนะคะ ว่าเขาก็จะถามแล้วฐานที่เราจะไปวางเป็นฐานกลมหรือว่าฐานเหลี่ยม เขาก็จะแต่งให้ เครื่องจะติดไหมจ้าวันนี้อ๋อติดไหมติดไหมติดแล้วนะคะ เขาก็ตกแต่งตัดใบออกให้บ้างนะคะ ตัดใบออกเนาะตรงโคนๆน่ะ เพราะว่าเราไม่ใช้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะตกแต่งให้เรานะคะอย่าบังอย่าบังอย่าบังสิคะจะดู อากาศมันโละฝนตกด้วยนะคะ แล้วก็หนาวหน่อยๆนะคะ วันนี้ นี่เขาก็จะเป็นการเจียนะคะ เจียให้มันกลมๆเนาะ แม่ย่าก็มายืนลุ้นด้วยนะคะ นี่เจียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงฐานนะคะ เขาก็จะใส่เครื่องห่อนะคะ ห่อให้เราแบบนี้เลยนะคะ นี่ ก็คือกิ่งก้านไม่สเปะสปะใส่ในรถนี่ อันนี้ใครอ๋อน้องชายลุงนะคะ เป็นคนถือนะคะ ต้นนี้อันนี้เขาวางประดับขายนะคะ ใครจะซื้อแบบที่ว่าไม่ต้องเดินลุยในป่าก็ได้นะคะ ก็คือเขาจะตัด คือเรียบร้อยที่ถ้าจะเลือกเอาต้นนี้ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แต่ต้นที่เราซื้อน่ะ ประมาณ 230 โครนก็ประมาณ1,000กว่าบาทนะคะ เนี่ย อันนี้เขาจะตัดสำเร็จมาวางไว้ให้เลยนะคะ คนไหนที่จะเลือกแบบที่เขาตัดมาแล้วก็ได้นะคะ แต่ของบ้านเราคือบ้านเราก็เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นบ้านนอกของต่างประเทศนะคะเนาะชาวไร่ชาวสวนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า Happy New